The Truth เจาะลึกจริง
ยังคงเป็นประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะคะสำหรับเรื่องของ สองร้อยห้าสิบห้า อาจารย์ที่ออกมาปกป้องกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงจาบจ้วงสถาบันค่ะโดยทางด้านของดอกเตอร์นิวนะคะก็ได้มีการออกมาชำแหละ สองร้อยห้าสิบห้า อาจารย์ อาชญากรทางวิชาการที่ปั่นหัวมุดหลังหลอกให้เด็กทำผิดกฎหมายแทนตัวเองค่ะ จากกรณีที่ศาลอาญานะคะได้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สี่ คนก็ประกอบด้วยนายอานนท์นำพา นายภริชชีวรักษ์ หรือเพนกวิน นายสมยศพฤกษาเกษมสุข และนายปฏิวัติสาหร่ายแย้ม หรือว่าหมอลำแบงค์ค่ะ โดยให้เหตุผลว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยอาจจะไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับความผิดที่ถูกกล่าวหาอีก ต่อมาค่ะ ทางด้านของคณาจารย์ ผู้มีรายชื่อแนบท้ายจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า รายชื่อ สามสิบเอ็ด สถาบัน ขอให้ศาลได้พึงพิจารณาทบทวนคำสั่งไม่ให้ประกันตัว ทั้งยังร่วมกันอ่านแถลงการณ์ โดยมีนักวิชาการค่ะ ที่เข้าร่วมอาทิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประจักษ์ ก้องเกียรติ คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยุติมุกดาวิจิตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บุญเลิศ วิเศษปรีชา คณะสังคมวิทยา และมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เมื่อข่าว สองร้อยห้าสิบห้า อาจารย์ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีหลายคนค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ล่าสุดค่ะ ทางด้านของ ดอกเตอร์สุพนัสอภิญญาหรือว่า ดอกเตอร์นิวนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยระบุว่าเหยื่ออาชญากรทางวิชาการ คนที่ต้องรับผิดชอบต่อการติดคุกของแกนนำหน้าฉากเหล่านี้คือบรรดาอาจารย์มหาวิทยาลัย นักวิชาการ รวมถึงนักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของม็อบ เพราะเป็นอาชญากรทางวิชาการ ผู้อยู่เบื้องหลังคอยปลุกระดม ยัดเยียดชุดความคิดบิดเบี้ยว พร้อมกับชุดข้อมูลบิดเบือน ล้างสมองลูกศิษย์นักศึกษาตลอดจนสาธารณชนให้ตกเป็นเครื่องมือรับใช้อุดมการณ์ที่เต็มไปด้วยความแตกแยกของพวกเขา แถมยังเป็นอุดมการณ์ที่พวกเขาไม่กล้าที่จะกระทำเอง และได้มีการหลอกใช้ให้ผู้อื่นทำในขณะที่ตัวเองนั้น มักที่จะหลบซ่อนแล้วก็คอยตักตวงผลประโยชน์อยู่ข้างหลังค่ะ ตลอดระยะเวลานับ สิบ ปีอาชญากรทางวิชาการได้ทำการเคลื่อนไหวทางความคิด ขยายลัทธิความเชื่อแทรกแซงสังคมไปในแทบทุกวงการโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ในวงการการศึกษา การเมือง และสื่อต่างๆ คอยยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยก ยัดเยียดความเกลียดชัง บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติและประชาชน ทั้งหมดค่ะเป็นการหลอกลวงใช้มวลชนเพื่อประโยชน์ของคนส่วนน้อยเอื้ออำนวยประโยชน์ต่อการแทรกแซงทางการเมืองของต่างชาติไม่ได้เป็นประโยชน์ของประชาชนชาวไทยไม่ได้สร้างประชาธิปไตยตามที่พูดจากันสวยหรูค่ะแต่รักษาระบอบเผด็จการของคณะราษฎรซึ่งเป็นลัทธิรัฐธรรมนูญหลอกลวงประชาชนสานต่อแนวทางที่ผิดของคณะราษฎรด้วยความดื้อรั้นและแฝงเร้นไปด้วยความรุนแรงค่ะโดยไม่ได้สนใจถึงผลเสียหายอันใหญ่หลวงที่จะเกิดขึ้นตามมาสิ่งที่เลวร้ายและก็ชั่วช้าสามานที่สุดคือความเห็นแก่ตัวที่ทางอาชญากรทางวิชาการมักจะหลบอยู่ข้างหลังแล้วหลอกใช้ผู้อื่นเป็นเครื่องมือในการทำผิดกฎหมายแทนตัวเองค่ะซึ่งก็ไม่แปลกค่ะที่บรรดาอาชญากรทางวิชาการจะรอดจากคดีต่างๆในขณะที่แกนนำหน้าฉากกับมวลชนที่ออกหน้าทำผิดกฎหมายก็จะตกเป็นเหยื่อผู้รับเคราะห์แทนกลุ่มพวกเขาอยู่ตลอดค่ะ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่สังคมไทยนั้นจะช่วยกันในการถอนรากถอนโคนอาชญากรทางวิชาการผู้อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนทางความคิดของม็อบและแกนนำหน้าฉากของผู้ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้ และนอกจากนี้ค่ะทางด้านของดอกเตอร์นิวนะคะก็ยังได้มีการทิ้งท้ายไว้อีกด้วยว่ามันจะมีประโยชน์อะไรถ้ากฎหมายสามารถเอาผิดได้แค่แกนนำหน้าฉากที่เป็นปลายเหตุของปัญหาในขณะที่บรรดาอาชญากรทางวิชาการทั้งหลายที่เป็นต้นเหตุของปัญหายังคงลอยนวลอยู่และคอยปลุกระดมอยู่ตลอดเวลาทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆซึ่งก็ล่าสุดนะคะได้ลุกลามไปถึงในแอปพลิเคชัน Clubhouse แล้วสำหรับแอปพลิเคชัน Clubhouse นะคะก็เป็นแอปพลิเคชันที่เพิ่งมีมาเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนี่เองค่ะในช่วงที่มียุคโควิดนั่นเองโดยคนก่อตั้งนะคะเขาก็มีไอเดียในช่วงที่ล็อกดาวน์นั้นนะคะโดยที่เขามองว่าช่วงล็อกดาวน์เป็นช่วงที่เหงาอยากจะมีอะไรทำดังนั้นเขาก็เลยสร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับให้คนเข้ามาคุยกันแบบใช้เสียงได้ค่ะอารมณ์ก็จะเหมือนลักษณะของคนที่ตั้งวงเมาส์แก้เหงากันนั่นเองค่ะโดยคอนเซปต์นะคะก็คือจะมีการเปิดห้องโดยจะหา topic ที่น่าสนใจมาพูดคุยกันแล้วก็ชวนเพื่อนกันเข้ามาคุยตอนนี้นะคะในแอปก็มีคนติดตามประมาณสามล้านคนค่ะถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่เติบโตได้เร็วมากเลยทีเดียวแล้วก็ยิ่งดังเปรี้ยงเข้าไปใหญ่ค่ะเมื่ออีลอน มัสก์เจ้าของ เทสลา นะคะได้ใช้แอปนี้ในการเปิดพูดคุยเรื่องของรถไฟฟ้าค่ะก็ทำให้มีคนนะคะเข้าไปฟังกันจนล้นห้องเลยซึ่งในห้องนี้นะคะใครมีอะไรที่อยากจะคุยกับเจ้าของห้องนะคะอยากจะคุยกับอีลอน มัสก์ก็สามารถที่จะถามได้เลยแล้วก็จะมีการตอบโต้กันตรงนั้นได้เลยจึงทำให้แอปพลิเคชันนี้ค่ะมีความฮือฮาไปทั่วโลกรวมถึงในบ้านเราด้วยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย